มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบลล่าเผยแล้วค่ะ เรื่องที่ทำให้เสียน้ำตาในปีนี้นะคะ หลายคนคงรู้จักอย่างดีสำหรับสาวสวยรวยเสน่ห์แถมโสดตัวเบอร์เรอสำหรับสาวเบลล่าราณี ที่นับวันนะคะก็จะยิ่งสวยแล้วก็ฮอตมากขึ้นเรื่อยๆ แถมตอนนี้นะคะงานพรีเซนเตอร์เปิดทีวีก็คือครองแชมป์หน้าจอไปพร้อมกันเลยค่ะ ล่าสุดยังมีเรื่องให้เบลล่าราณีถึงกับต้องหลั่งน้ำตาในปี 2022 นะคะ โดยเบลล่าเองเปิดใจผ่านช่อง YouTube บอกว่ามันเหมือนกับมีงานอีเวนต์งานหนึ่งที่งานมันผิดพลาด เราเสียใจนิดนึง เสียใจเราตั้งใจอยากจะให้มันสมบูรณ์ ตั้งใจจะเอาความสุขไปให้คนดู แต่ว่ามันผิดพลาดอะไรหลายอย่าง ลำโพงผิดคิว ดนตรีผิดคิว แสงมันผิดคิว เลยรู้สึกเสียใจที่เขาอุตส่าห์สละเวลาของเขามาดูเบลค่ะ แต่ว่าเบลไม่สามารถทำให้เขาได้อย่างที่เขาต้องการ ก็คือทำให้ FC ผิดหวังค่ะ แต่ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองว่าแบบอย่างน้อย ฉันก็รับผิดชอบบนเวทีอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว แต่เป็นคนที่ไม่คิดในแง่เลวร้ายนะคะ พอเกิดกรณีเลวร้ายขึ้นมาก็จะช็อกค่ะ เบลล่าเผยแล้วนะคะ เรื่องที่ทำให้เสียน้ำตาในปีนี้ก็คือทำให้แฟนคลับผิดหวังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ